Baby boy ของ Lea
วันนี้นะคะทางคุณแม่ไอซ์อัปเดตค่ะ baby boy ของน้องเลอากลับบ้านแล้ว เปิดโฉมหน้าน้องโนอา น้องชายคนล่าสุดของน้องเลอานะคะ
Baby boy ของ Lea น่ารักไหม
น่ารัก น่ารักอุ้มเก่งมาก
Lea
อุ้มเก่งมากเลย ขออยากอุ้มหน่อยได้ไหม
วันนี้ที่รอคอยของเลอามาถึงแล้ว ที่จะได้เป็นพี่สาวเต็มตัวค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 22 พย 68 นะคะ คุณแม่ไอนะคะได้คลอดน้องชายมาให้เลอาได้อุ้มแล้ว คุณแม่ไอนะคะได้อัปเดตโมเมนต์สุดน่ารักของพี่สาวนะคะ น้องเลอานะคะขวัญใจของพี่ๆอุ้มน้องชายนะคะ แบบละมุนสุดๆค่ะ ดูแล้วพี่สาวนะคะ พี่เลอาของน้องโนอาน่าจะเห่อน้องชายมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นการอุ้มน้องชายที่น่ารักอบอุ่นและละมุนสุดๆไปเลยนะคะ
น้องชื่ออะไรคะ
ตัว ตัว
งานนี้คุณแม่ confirm นะคะ ลูกหน้าฝรั่งทั้งคู่ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสอง หลังจากไอซ์อภิษฎาค่ะ คลอดลูกคนที่สอง อย่างน้องโนอานะคะ ไปเมื่อวันที่ 22 พย 2568 ค่ะ ล่าสุดคุณแม่ก็เปิดโฉมหน้าให้แฟนๆ ได้เห็นลูกชายกันแบบชัดๆนะคะ บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ แถมงานนี้แม่ไอซ์ยังใส่แคปชั่นภาพสุดน่ารักด้วยว่ามาแล้วสรุปหลังทั้งคู่
น้องหน้าเหมือนใครคะน้อง Lea
น้องหน้าเหมือน
เหมือนใคร
เหมือนใคร
แม่ป๊าป๊า
ไม่เหมือนหมาโมบ้างเหรอ เหมือนหมาโมบ้างไหม
เหมือนบาโบบ้าง
ตรงไหนคะ
แล้วเหมือน Lea บ้างไหม
เหมือน Lea บ้าง
โอเคเหมือน mix เหมือนกันทุกคนเลย
เขาจับมือได้ไหม
จับเท้าได้ไหมคะ
เท้าน้องเป็นไงลูก
เท้าน้องเป็นไงคะเล็กไหม
อานาด้วย
พี่หน่องขออุ้มมึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ